ASEAN connect วันนี้นะคะเราจะมาคุยถึงเรื่องพลังงานทางเลือกค่ะเข้าบรรยากาศขอบ 26 นิดหนึ่งนะคะก็จะไปที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะประเทศอินโดนีเซียเนี่ยนะคะเป็นประเทศที่ผลิตขยะพลาสติกแล้วก็มีการไหลลงสู่ทะเลมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกนะคะรองจากจีนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นรัฐบาลก็กำลังมีความพยายามที่จะทำอย่างไรนะคะที่จะรับมือกับวิกฤตขยะพลาสติกค่ะล่าสุดก็มีโครงการนะคะที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างบริษัทผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคยักษ์ใหญ่ในอินโดนีเซียนะคะคือ Unilever อินโดนีเซียและก็บริษัทผลิตปูนซีเมนต์ท้องถิ่นในอินโดนีเซียค่ะก็มีการเอาขยะพลาสติกนะคะที่คนทิ้งแล้วเนี่ยที่ไปอยู่ที่ dump site นะคะหรือว่าสถานที่ที่เพื่อฝังกลบเนี่ยนะคะ เก็บมาแล้วก็มาเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานนะคะหรือที่เรียกว่าเชื้อเพลิงขยะหรือว่า Refuse Derived Fuel นั่นเองนะคะ RDF ค่ะซึ่งก็จะมีตั้งแต่ Bubble Wrap นะคะที่ใช้ห่ออาหารบรรจุภัณฑ์ถุงพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งนะคะ ข้อมูลนะคะก็ระบุว่าโครงการนี้โครงการเดียวเท่านั้นนะคะมีการส่งขยะพลาสติกจำนวนถึง 30,000 ตันใน 1 ปีเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนเป็นพลังงานทางเลือกค่ะ
เราใช้พลังงานจากเชื้อเพลิงขยะ RDF
Kalau kita memanfaatkan RDF itu kan bukan sebagai main
แต่ไม่ใช่พลังงานหลักในการให้ความร้อน
fuel ya.
เตาปูนซีเมนต์
Main fuel kita masih batu bara. Jadi it's only 20%.
คือ
Mungkin nantinya kalau naik
20% พลังงานหลักที่ใช้ยังเป็นถ่านหิน
sampai 30 atau 35, nggak nyampe 100%
คาดว่าจะสามารถเพิ่มสัดส่วนเป็น 30-35% ได้
plastik yang RDF yang digunakan. Nah, ini
แต่คงจะ
impact-nya terhadap lingkungan dan sekali lagi
ไม่ใช่จากขยะพลาสติก 100% แต่ ถ้ามองถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
SBI ini sangat patuh terhadap lingkungan. Kita
เราปฏิบัติตามระเบียบ
rutin
เสมอ
mengecek emisi.
และตรวจสอบการ ปล่อยก๊าซเรือนกระจก
Meskipun kita tidak memanfaatkan limbah dan sampah,
ตลอด เราไม่เคยโยน ของเสียจากอุตสาหกรรมหรือโยน
kita akan mengeluarkan emisi yang harus kita trap,
ขยะทิ้ง เราเอามา รีไซเคิลเป็นเชื้อเพลิง
kita cek.
ขยะเพื่อ
Karena kita kan adalah produksi semen.
ใช้ในการผลิตปูนซีเมนต์
Itu sih untungnya. Sangat ya, tapi ini signifikan membantu sih ya untuk pengurangan plastik ya.
เรา เชื่อว่านี่เป็นการช่วยลด ขยะพลาสติกได้ อย่างดี เพราะเชื้อเพลิงจาก ขยะเป็นเชื้อเพลิงทางเลือกที่ตอบ
Karena memang
โจทย์
RDF ini adalah alternatif fuel yang kita cari dan kalau bisa kita mau milih, maunya sih plastik.
แต่อย่าง ที่รู้กันว่าเราไม่ใช่ว่า จะรีไซเคิลขยะพลาสติกอย่างเดียว
Cuman kan kita nggak bisa menutup mata bahwa sampah itu nggak cuma plastik loh.
เพียงแต่เราชอบขยะ พลาสติกมากกว่าเพราะให้ พลังงานมากกว่า
Gitu.
อุตสาหกรรมผลิตปูนซีเมนต์นะคะเป็นต้นเหตุของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกถึง 7% เลยทีเดียวนะคะอันนี้พูดถึงข้อมูลครอบคลุมทั่วโลกนะคะเพราะฉะนั้นก็เริ่มถูกกดดันจากองค์กรสิ่งแวดล้อมต่างๆให้ทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะนอกจากนี้นะคะบริษัทอุปโภคบริโภคทั่วโลกเนี่ยก็ได้รับแรงกดดันเหมือนกันนะคะเพราะว่าพูดถึงเรื่องบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ขายนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งเพราะฉะนั้นถือได้ว่าการร่วมมือครั้งนี้นะคะก็เป็น win-win situation คือเป็นสถานการณ์ที่ได้ประโยชน์ทั้งคู่ค่ะทางบริษัท ผู้ผลิตสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะก็จะได้ประโยชน์ที่มีภาพลักษณ์ดูว่าใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะทางปูนซีเมนต์เองก็จะได้ภาพลักษณ์ใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นคือเป็นภาพลักษณ์เชิงบวกนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีการพัฒนาการใช้พลังงานทางเลือกนะคะซึ่งถ้ามีการพัฒนาต่อไปในอนาคตเชื่อว่าการใช้พลังงานทางเลือกจากขยะพลาสติกเนี่ยจะมีกระบวนการที่ซับซ้อนน้อยลงแล้วก็มีต้นทุนการผลิตที่ถูกลงนะคะเพราะอย่างไรก็ตามเนี่ยวัสดุที่ใช้ในการผลิตก็คือขยะพลาสติกเนี่ยต้นทุนต่ำอยู่แล้วนะคะโครงการนำขยะพลาสติกมาแปลงเป็นเชื้อเพลิงนี่นะคะก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลอินโดนีเซียนะคะ ให้การสนับสนุนค่ะถึงแม้ว่าจะมีฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยนะคะมีทั้งนักวิทยาศาสตร์นักวิชาการนักสิ่งแวดล้อมมองว่าการเผาขยะพลาสติกเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงไม่ใช่เรื่องที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ส่งผลเสียต่อความพยายามทั่วโลกที่จะเพิ่มการรีไซเคิลพลาสติกและรณรงค์ลดการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งค่ะ นอกจากนี้ก็มีความกังวลเรื่องมลพิษทางอากาศจากการเผาไหม้และเสียงเครื่องจักรที่อาจรบกวนชุมชนใกล้เคียงนะคะ สำนักข่าวรอยเตอร์สค่ะก็เลยออกไปสัมภาษณ์คนในพื้นที่นะคะที่อยู่นอกกรุงจาการ์ตาใกล้กับโรงงานปูนซีเมนต์ดังกล่าวค่ะซึ่งก็พบว่าเรื่องนี้นะคะมองว่าเรื่องที่เป็นปัญหาก็คือคุณภาพอากาศแล้วก็ฝุ่นควันค่ะ
Mengganggu sih
สิ่งที่กวนใจเกี่ยวกับมลพิษทางอากาศอย่างมากก็คือฝุ่น
polusi yang jelas mah itu polusi debu.
ที่เราเห็นได้ชัดๆเลย
<laughs>
<laughs> ฝุ่นมากแต่วัดค่าไม่
Pokoknya polusi debu aja paling ini kan.
ได้เห็นได้ชัดๆเลยบนพื้น
Kalau kita nggak bisa ngukurnya,
มีมลพิษทางเสียงไม่มากแต่ก็อาจจะเป็นเพราะเราชินไป แล้ว
sampai-sampai kan
และส่วน มาก เราก็ได้ยินเสียงเครื่องจักรจากโรงงานในช่วงกลาง
di ini aja kan di renda aja keciri ketara gitu.
คืน
งานศึกษาวิจัยปีที่ผ่านมานะคะโดยสำนักวิจัยพิวค่ะแสดงให้เห็นว่าถ้าโลกของเรานะคะไม่มีการลดการผลิตขยะพลาสติกเลย จะมีขยะพลาสติกในทะเลสูงขึ้นถึง 3 เท่าภายในปี 2040 ก็อีกไม่ถึง 20 ปีเท่านั้นนะคะอย่างไรก็ตามค่ะโครงการที่เป็นข่าวตอนนี้ที่มาเล่าสู่กันฟังเนี่ยนะคะถึงแม้จะมีคนคัดค้านจำนวนมากเหมือนกันนะคะแต่รัฐบาลอินโดนีเซียก็หวังว่าจะเป็นโครงการที่จุดประกายให้บริษัทยักษ์ใหญ่หลายๆบริษัทนะคะร่วมมือกันทำอะไรในแบบนี้นะคะในการพัฒนาพลังงานทางเลือกมากขึ้นเพราะว่ายังไงก็เป็นผลดีกับสิ่งแวดล้อมค่ะและนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN connect วันนี้ค่ะ